เสนอสวยๆอีกคันนะครับ อันนี้เป็นรถ Isuzu Cab 4 ปี 2020 นะครับนี่ D-Max ตัวใหม่นะครับ ปีนี้ปี 2020 โฉมใหม่ยังป้ายแดงนะครับ มาที่ร้านนี่นะครับ จัดครบชุดเลยนะครับ ครบชุดของที่นี่ก็คือ ทำหุ้มเบาะกับปูพื้นนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดู อันนี้จะเป็นสีดำแดงนะครับ นี่เราทำหุ้มเบาะแบบสวม ผมถ่ายให้ดูช้าๆชัดๆนะครับ สวมทับของเดิม นี่เป็นอย่างนี้ครับ สวมทับของเดิมไปนะฮะ ไม่ทำลายของเดิมนะครับ วันหนึ่งไม่ใช้ถอดตัวสวมเนี่ยออกนะครับ แล้วก็ของเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่เราตัดตรงรุ่น นี่นะครับ ตรงรุ่น ด้านเบาะด้านหน้าก็อย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้าง อันนี้หัวหมอนนะครับ อันนี้ทรง ง่ายๆก็คือทรงหุ่นยนต์เนี่ยนะครับ ด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างนี่กระเป๋าสองข้าง หนังของเราใช้หนา1มิลเต็มลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ด นะครับ ใช้กันทนๆเลยนี่ ซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็ปูพื้น 5D ตัวหนา 13 มิล เนี่ยเราเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ โดยเฉพาะด้านข้างนี่นะครับ เห็นไหมฮะเราก็จะปิดลงไปนะฮะเป็น2ระดับ เราปิดทุกส่วนนะครับนี่ที่ ข้างๆขึ้นนะครับ หรือว่าตรงส่วนของค่อมกลางนะครับ งานเราเก็บเข้ามุม นะฮะให้มากที่สุดนะฮะตามคอนเซ็ปต์ของเรานะครับ ผมถ่ายให้ดูด้านหลัง เดี๋ยวก็มาดูด้านหน้ากันนะครับ เอ๊ะอีกนิดนึง เราเท้าแขนของเรานี่นะฮะเราทำปุ๊บเราเจาะแล้วก็ปิดเหมือนเดิมนะฮะสามารถใช้งานได้อย่างเดิมหมดทุกอย่างนี่นะครับ แล้วก็ปิดทับลงไปนะฮะ นี่ครับ นี่มาดูด้านหน้า ด้านหน้านี่ทรงหุ่นยนต์สวยๆเลยนะครับ นี่ได้ไนลอนอย่างดีนะฮะตัวหนา ครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับ แต่รุ่นนี้ทำยากนิดนึง แต่ไม่เกินความพยายามของเรานะฮะเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9อันนี้นะครับ นี่คือสถานที่ของเรานะครับ ชอบสีไหน โทรมาคุยก่อนได้นะครับที่ 0809950637 0809950637 ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ